รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม แปด แปด ศูนย์ แปด สาม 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 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
สวัสดีค่ะ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะสำหรับงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Whatever changes will be move on พร้อมขับเคลื่อนไปในความเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีรถยนต์ทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและรวดเร็วด้วย รถยนต์ไฮบริด Plug-in Hybrid หรือว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าดูแล้วจะเป็นแนวโน้มที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจไปดูกันเลยค่ะ เรามากันที่บูธ Isuzu กันบ้างนะคะ บนเวทีเนี่ย Mu X เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานนี้เองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผม ก็คือเปิดตัวไปเมื่อสักกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็เปิดตัวไม่ถึงเดือนเลยนะฮะก็เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยครับพี่หลุยครับก็คือมีทั้งดีไซน์ภายนอกภายในที่คือแตกต่างจากรุ่นเดิมโดยสิ้นเชิงเลย
อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราใส่ฟังก์ชันหรือออปชันต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าจัดเต็มเลยนะฮะว่าเรื่องระบบความปลอดภัย เรื่องความสะดวกสบายนะครับผมว่าเราครบครันมากที่สุดในรถระดับเดียวกันเลย เราว่าก็ว่าได้เลยนะครับสำหรับ พี พี วี
อ้าวนอกจาก มิว เอ็กซ์ คันนี้แล้วอีกคันหนึ่งคันขาวล่ะคะที่อยู่บนเวทีด้วย
ครับ อ่าก็คือตัวนี้เป็นปิกอัพนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อปิกอัพที่เราแต่งจากโรงงานนะครับ
ค่ะ
ข้อดีของตัวปิกอัพที่แต่งแต่งจากโรงงานคือมีการรับประกันด้วยนะครับ ก็คือใครอยากได้รถปิกอัพที่เท่หน่อย โดยไม่ต้องไปแต่งเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อเลย X Series นะครับ
อ่า
ก็มีทั้งมี สอง สไตล์ครับ คือแนว Racing หรือแนวหรูหรานะครับ Racing ก็เป็นรุ่น Speed นะครับหรูหราก็เป็น
ค่ะ
Highlander นะครับ มาเรามาลองดูครับว่าเป็นยังไง
อ่าแล้วรุ่นอื่นๆล่ะคะเห็นมาจัดแสดงเยอะแยะไปหมดเลยละลานตามาก
ใช่แล้วก็คือเราจะมีรุ่น Standard ด้วยนะครับก็
ค่ะ
Standard คือรุ่นที่เป็นรุ่นที่เป็นรุ่น V-Cross ธรรมดา Highlander หรือ Space Cab Cab โฟร์ นะครับ ก็เรามีรุ่นธรรมดาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับ แต่แล้วก็ตามเนี่ยเราก็มีเอารุ่น Standard เนี่ยไปตกแต่งเป็นแนวทางให้กับลูกค้าที่มาดูบูธมาชมบูธนะครับว่า ถ้าอยากได้สไตล์แบบออฟโรดแนวแบบบึกบึน tough หน่อยนะครับเราก็เอา V-Cross ไปแต่งให้ชมดูว่าเออเป็นแบบนี้นะ คุณสามารถไปแต่งได้
ค่ะ อืม
หรือใครอยากแต่งในแนวแบบ racing หน่อย วิ่งแบบทางเรียบ ดูแบบซิ่งหน่อยก็เราตัว Cab โฟร์เนี่ยไปแต่งให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางชมกันด้วยเหมือนกันครับ
อืมในแง่ของแคมเปญล่ะคะสำหรับท่านที่สนใจเนี่ยมีแคมเปญอะไรที่พิเศษบ้างคะ
ก็จริงๆบอกว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีออกแบบแคมเปญมากมายเลยครับ
ค่ะ
ก็มาคุยกันได้ครับ มาเลือกกันได้ว่าใครอยากได้ดาวน้อยผ่อนนาน
อ่า
ดอกถูกเลยฮะมาคุยกันก่อนนะฮะเรามีที่ปรึกษาที่เราเรียกว่ามีหลากหลายแล้วกัน ให้ทุกท่านได้เลือกสรรตามความต้องการของท่านเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าสมมติจองรถในงานในงานแบบนี้มีลุ้นทองด้วยครับพิเศษหน่อย
ค่ะ อ๋อ
ก็อยากเชิญชวนมาที่งาน
อ่ะเชิญชวนเลยดีกว่าค่ะถ้าอย่างนั้น
ครับก็มางาน Motor Expo นะครับ อย่าลืมนะครับบูธอีซูซุเรานะครับ มีรถสวยๆนะครับ งามๆที่ได้ชมกัน แล้วก็ใครจองรถนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นทองด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามีความบันเทิงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณบอยปกรณ์หรือพี่ก้องสารัตก็จะแวะเวียนมาที่พวกเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาฮะอย่าลืมฮะบูธอีซูซุนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ อ๋อ มาที่บูธของ Mercedes-Benz กันบ้างนะคะ โอ้กว้างใหญ่หลายรุ่นเหลือเกินค่ะ แต่ว่าที่อยู่บนเวทีเนี่ยคือขาวกับดำ
อันนี้คือ The New จี แอล เอ นะครับ
อ่า
เป็น จี แอล เอ โฉมใหม่เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วอันนั้นเนี่ยเป็น A-Class Sedan เนี่ยคือรถที่ผลิตในประเทศไทย
แล้วรุ่นอื่นๆล่ะคะ
รุ่นอื่นๆนี้เรียกว่า Mercedes-Benz เนี่ยมาจัดแสดงครบถ้วนหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า A-Class เองเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวบนเวทีเนี่ยเรามีตัวเริ่มต้นที่เรียกว่าเป็น Entry เนี่ยแล้วราคาต่ำกว่า
ค่ะ
สอง ล้านด้วยนะครับ S-Class ณวันนี้แอบกระซิบว่านี่คือ S-Class ที่ซื้อได้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้ว นอกนั้นเนี่ยในกลุ่มที่เป็น เอส ยู วี ไม่ว่าจะไล่ไปเป็นตั้งแต่เจ้า จี แอล บี จี แอล ซี นะครับ ไปจนถึง จี แอล อี เนี่ยก็มีมาครบหมด รถในกลุ่ม Plug-in เป็นรถเสียบปลั๊กเป็นพลังงานทางเลือกก็มีให้ หรือจะเอา Performance Car แบบ เอ เอ็ม จี เราก็มีมาโชว์
อื
แทบจะทุกรุ่นเลยครับ
ม เอ๊ะซื้อรถแล้วอยากได้โทรศัพท์มือถือด้วยนี่ต้องทำยังไงอะคะ
สำหรับท่านที่ไปเข้าคิวรอ iPhone สิบสอง กัน ไม่ต้องครับ มาจองเบนซ์เรามี iPhone สิบสอง แถมให้นะครับ
แคมเปญอื่นมีไหมคะ มีแคมเปญอะไรอีกที่น่าสนใจ
แคมเปญเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ไปหาเรื่องชาวบ้านก็ไปทั่ว
ค่ะ
เพราะว่าเราตอนที่ไปแถลงข่าวเนี่ยเราก็บอกไปแล้วบอกว่าไปเช็คให้ครบแล้วกันครับ แล้วมาจบที่บูธเบนซ์
อืมง่ายๆเลยเนาะ
นะครับเพราะว่า ไม่ง่ายเพราะว่าเอ่อเรื่องของเรื่องคือเราทำกันมาหลายปีแล้วเราเจอกันหลายครั้งแล้วว่าตกลงเราจะแถมประกันเราจะแถมอันนี้เราแต่สุดท้ายแล้ว
ค่ะ เออ
feedback ของลูกค้าก็คือ
คือค่ะ
ไม่เอาประกันได้ไหมฉันมีอู่สีที่บ้าน ฉันไม่เอาประกัน
อ่า
หรือว่าฉันไม่เอาฟิล์มกรองแสงได้ไหมก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเราทำงานร่วมกับพี่ๆผู้จำหน่าย
อืม ค่ะ
แล้วเราก็มีbudget ไปเพื่อให้เขาไปเล่นว่าเอ้ยคนนี้อยากจะแถมประกัน คนนี้อยากเพื่อให้tailor-made ให้ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ลองมาคุยกับน้องๆเขาดู ไปดูให้ครบแล้วมาจบที่บูธนี้
แคมเปญพิเศษต่างๆที่พูดถึงเนี่ยเฉพาะในงานหรือเปล่าคะ
เรามีทางเลือกว่าระหว่างที่มีงาน Motor Expo เนี่ยที่โชว์รูมเราก็มีงานคู่ไปชื่อ Star Fest สองพันยี่สิบ
ค่ะ
นะครับ เป็น The Greatest Offer ซึ่งเราเนี่ยงานเนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ เลย ยี่สิบ ธันวาเรียกว่าต่อจาก
อ๋อ
Motor Expo เนี่ยยังตัดสินใจยังลังเลไม่ได้ ไปจบที่dealer ก็ได้นะครับ แล้วข้อเสนอต่างๆเนี่ยถ้ารับรถภายในปีนี้ก็ยังได้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือเป็นข้อเสนอหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวานะครับ ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ ลองครับลองเข้ามานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับ Toyota นะคะ รถมีให้ดูเยอะจริงๆค่ะ เพราะว่ามาครบทุก segment แถมเงื่อนไขพิเศษก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
ในส่วนของไฮไลท์ของเรานะครับแน่นอนครับถ้าเป็น Product ของเราก็คือตัว จี อาร์ Yaris นะครับรุ่นนี้เรา Import จากญี่ปุ่นนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเป็นเป็นรถที่เราพัฒนามาจากรถแข่งนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีรถรุ่น Innova Crysta รุ่นใหม่นะครับที่เราปรับปรุงโฉมใหม่นะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีรถกระบะ Revo นะครับซึ่งเราปรับปรุงตัวถังใหม่นะครับให้เป็น Wide Body แล้วก็พร้อมกับชุดแต่งพิเศษเราเรียกว่า Racer Package นะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีการแนะนำวิธีการซื้อใหม่ๆครับนอกเหนือจากวิธีการเช่าซื้อเดิมนะครับปกติลูกค้าก็จะซื้อแบบเงินสดบ้างซื้อแบบเช่าซื้อบ้างแต่ตอนนี้ครับในภาวะ New Normal นะครับเราเข้าใจ ความสามารถในการซื้อรถของลูกค้านะครับเรามีรูปแบบการซื้อแบบใหม่เราเรียกว่าคินโตะนะครับซึ่งคินโตะตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะการเช่าใช้ออนไลน์ส่วนบุคคลนะครับซึ่งเราร่วมกับบริษัท Toyota Leasing ประเทศไทยจำกัดนะครับซึ่ง Product ของคินโตะตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่สาม สาม Product ด้วยกันนะครับก็นอกจากนั้นก็จะมีอีกมากมายครับที่เรานำเสนอในบูธของ Toyota ไม่ว่าจะเป็น Toyota Wallet และที่สำคัญที่สุดครับลูกค้าไม่ควรพลาดเลยครับในช่วง สิบสาม วันนี้นะครับเราจะมี last minute deal ครับลูกค้าที่ซื้อรถและจองรถ Toyota ในงาน Motor Expo เนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์ได้รับสาม สามชั้นเลยครับรางวัลที่หนึ่งคือมีสิทธิ์ที่จะได้รถฟรีนะครับหรือว่าได้ส่วนลดมากถึง เก้าแสน บาทแล้วก็เราก็มีจับรางวัล หนึ่งแสน บาททุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือลูกค้าที่ซื้อรถ Toyota ตอนนี้นะครับเราขับฟรีถึงปีหน้านะครับสามเดือนใช้ สาม เดือนแล้วค่อยผ่อนนะครับตัวนี้เราเป็นโชคสามชั้นที่อยากให้ลูกค้าที่มาในงาน Motor Expo หรือว่าไปที่โชว์รูมนะครับถ้าเข้ามาที่งานไม่ได้เนี่ยก็อยากจะ รีบมาใช้เงื่อนไขนี้กันเพราะว่าเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขพิเศษจริงๆครับผมครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม แปด แปด ศูนย์ แปด สาม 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 สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
Mitsubishi Motors นะคะเป็นอีกหนึ่งค่ายละค่ะที่ชัดเจนนะคะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะผลิตรถยนต์ที่ใช้พลังงานทางเลือกมากยิ่งขึ้น ไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้ครับ Mitsubishi Motors ของเรานะครับที่บูธเราก็ได้ทำการเปิดตัวนะครับรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ Outlander พี เอช อี วี นะครับซึ่งก็เป็นรถ เอส ยู วี พี เอช อี วี นะครับสัญชาติญี่ปุ่นนะครับรุ่นแรกเลยทีเดียวนะครับที่ มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็ทำการผลิตขึ้นนะครับที่โรงงาน Mitsubishi Motors ที่แหลมฉบังของเรานั่นเองพูดถึงรถยนต์ พี เอช อี วี นะครับคืออะไรนะครับคือเป็นรถที่ใช้พลังงานจากไฟฟ้าและในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเครื่องยนต์ที่มาจากน้ำมันมาช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยแล้วมีคำว่า plug in นะครับซึ่งก็หมายความว่ารถคันนี้สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟจากบ้านแล้วก็จากสถานที่ข้างนอกได้ด้วยเรามีเต้าเสียบนะครับซึ่งสามารถเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับออกไปใช้ได้เลยรถของเราสามารถแบ่งปันพลังงานให้กลับมาใช้ที่บ้านได้อีกด้วยโดยอันนี้ก็จะผ่านทางเทคโนโลยีเราเรียกว่า Dendro Drive House นะครับในแพ็กเกจของเรานะครับเริ่มตั้งแต่การรับประกันแบตเตอรี่เราให้การรับประกันถึง สิบ ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรในส่วนของตัวรถครับเราให้การรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรแล้วก็มี Service Package นานถึง ห้า ปีพร้อมกันนั้นเรามีให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนานอีก ห้า ปีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปีสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ตัดสินใจจองรถยนต์ Outlander พี เอช อี วี และก็ทำการออกรถภายในเดือนกุมภาพันธ์ศกหน้าได้รับสิทธิ์ครับผมลุ้นรับเครื่องชาร์จไฟนะครับเป็นแบบ Wall Type นะครับจากปตท.นะครับมี สาม รางวัลด้วยกันนอกจาก Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี เราก็ได้นำรถยนต์นะครับรุ่นอื่นๆของ Mitsubishi Motors นะครับมาจัดแสดงรุ่นแรกครับเป็นรุ่น Mega Cab Lowrider นะครับ Limited Edition นะครับในขณะเดียวกันครับเราก็ยังมี Mitsubishi Triton Athlete นะครับ จี ที นะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับและสำหรับโปรโมชั่นสำหรับช่วง Motor Expo นะครับซื้อรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันนะครับเรามีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้และก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และนอกเหนือจากนั้นครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ทำการจองและออกรถภายในเดือนธันวาคมนี้ได้รับสิทธิ์ร่วมลุ้นในแคมเปญ Super Surprise ลุ้นรับ Mitsubishi ช่วยผ่อนนะครับท่านใดกำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ใช้สักคันนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาที่งาน Motor Expo แห่งนี้นะครับและแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเราแต่ถ้าหากไม่สะดวกจริงๆนะครับก็เชิญชมรถยนต์ Mitsubishi นะครับทุกรุ่นได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับ
มากันที่บูธของ Porsche หน่อยนะคะ พลาดไม่ได้เพราะว่านี่คือพระเอกก็ว่าได้ อธิบายหน่อยค่ะว่ามีความพิเศษยังไงคะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็จริง ๆ แล้วอันนี้คือ Panamera ตัวใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งจริง ๆ เราเปิดตัวครั้งแรกในอาเซียนเลยนะครับสำหรับตัว
อืม
New Panamera
ค่ะ
คือจริง ๆ ก็เป็น Panamera Gen Generation ที่ สอง นะครับ แต่อันนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นเป็น facelift หรือ minor change ของ Panamera Generation ที่ สอง นะครับ ซึ่งที่เรามาโชว์เนี่ยเป็นตัว จี ที เอส เลยนะครับ ซึ่งแบบว่ามีความสปอร์ตมากขึ้นภายในก็จะเป็นหนังแบบ
ค่ะ
Alcantara ให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากขึ้น Panamera ตัวใหม่เนี่ยรูปลักษณ์อาจจะเราอาจจะดู ผ่านๆอาจจะดูไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงทั้งด้านด้านหน้าด้านท้าย และที่สำคัญเลยเนี่ยพวกระบบช่วงล่างต่างๆนะครับ ช่วงล่างพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมตัวเครื่องก็พัฒนามากขึ้นนะครับ ระบบ Entertainment ระบบ พี ซี เอ็ม ก็อัปเกรดทุกอย่างคือรูปลักษณ์ค่อนข้างที่จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก แต่ว่าลึกๆแล้วอัปเกรดขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ
อ้าวนอกเหนือจากพระเอกแล้วเนี่ยคันอื่นค่ะรุ่นอื่นมีอันไหนบ้างที่น่าสนใจคะ
ครับ ก็ในในในบูธเนี่ยเรายังได้เอามาโชว์ค่อนข้างที่จะครบทุก model line นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Taycan Taycan ที่เพิ่งเอามาเปิดตัวเมื่อเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ารถสปอร์ตเราก็ยังมี เก้าหนึ่ง Carrera S นะครับ มี เจ็ดหนึ่งแปด Boxster แล้วก็เอ่อเจ็ดหนึ่งแปด Boxster เนี่ยก็ไม่ใช่รุ่นปกติ เป็นรุ่นพิเศษอีกเป็น เจ็ดหนึ่งแปด Spider
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีเอ่อ เอส ยู วี เอ่อ Cayenne ที่ลูกค้าค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับ ตัว Cayenne เนี่ยครั้งนี้เราก็เอามาทั้ง สอง รูปแบบก็คือเป็นแบบเป็นแบบ เอส ยู วี แล้วก็เป็นแบบคูเป้นะครับ แล้วก็ยังมีMacan
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือครบอ่ะ
ก็คือครบทุกรุ่นนะครับ
ใครชอบอะไรแบบไหนรายละเอียดยังไงก็มาดูได้มีแคมเปญอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ใช่ ครับ ได้เลย ก็ในงานจริงๆจริงๆเราก็ให้ราคาที่ค่อนข้างที่จะพิเศษทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเราก็ทำราคาออกมาที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า competitive อะนะครับกับกับ ของแต่ละรุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ดี แล้วก็รอบนี้เนี่ยเรามีชุดแต่งพิเศษของ Porsche เนี่ยเขาเรียกว่า Porsche Recruitment นะครับเราก็ออกมาให้ทั้งรุ่น
ค่ะ
เก้าหนึ่ง ทั้งรุ่น เจ็ดหนึ่งแปด Cayenne แล้วก็Macan สำหรับลูกค้าที่เพิ่งจอง หรือลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วก็ตาม แล้วก็ยังมีสินค้าที่มาเรามาจัดแสดงในในงานนะเป็น
ค่ะ
Porsche Driver Selection นะครับก็มีส่วนลดพิเศษ เฉพาะช่วงงาน นะครับ ก็นี่แหละครับ
เชิญชวนดีกว่าให้ท่านผู้ชมมาที่บูธ
นะครับก็
Porsche ค่ะ
ก็เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ Porsche หรือหรือแวะเข้ามาที่งาน Motor Expo ก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาที่บูธ Porsche นะครับแล้วก็ลองมาดูลองมาคุยกับที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ ว่ารุ่นไหนที่จะเหมาะสมกับท่านนะครับ แล้วก็ลองมาดูหรือจะอาจจะลองซื้อของเรามีของเยอะแยะมากมายเลย
มาที่บูธของ เอ็ม จี นะคะ ชัดเจนเลยแหละค่ะว่าทิศทางของ เอ็ม จี มุ่งไปในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นอยู่บนเวทีค่ะ ด้านนี้ก็คือ เอ็ม จี อี พี อันนี้คือรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็น Station Wagon เปิดตัวไปแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมาเปิดราคาในงานนี้นะคะ ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ หรือว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นอื่น อย่างเช่น Hybrid Plug-in ก็จะมี เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ก็น่าสนใจไม่น้อยค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับวันนี้ เอ็ม จี เราเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นที่สองต่อจาก แซด เอส อี วี นะครับชื่อ เอ็ม จี อี พี นะครับซึ่งเป็นรถแบบ Station Wagon นะครับพลังงานใช้งานพลังงานไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รถรุ่นนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับวิ่งระยะทางไกลสุดได้ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรจุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คงเป็นเรื่องของขนาดของตัวรถนะครับมีขนาดที่ใหญ่มากกว่า สี่จุดห้า เมตรทำให้ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางสะดวกสบายไอ้รูปแบบของ Station Wagon เนี่ยก็จะทำให้ได้พื้นที่สัมภาระด้านท้ายเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ราคาจำหน่ายในรถรุ่นนี้เรามีก็มีราคาเดียวนะครับเพราะมีรุ่นเดียวก็คือ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเราจะทยอยส่งรถทดลองขับให้กับผู้จำหน่ายของเราเนี่ยนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้สำหรับลูกค้านะครับเราพร้อมส่งมอบรถเนี่ยในเดือนปลายเดือนมกราคมเป็นต้นไปความเร็วในการชาร์จนะครับถ้าเป็น Quick Charge นะครับศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยไม่ถึงสี่สิบนาที ถ้าเป็น normal charge นะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยช่วงใช้เวลาเนี่ยเจ็ดชั่วโมงเศษๆนะครับอย่างที่เราแนะนำไปนะครับจุดชาร์จ Quick Charge เนี่ยเราเริ่มเราได้ติดตั้งที่ dealer ของเราเนี่ยครบหนึ่งร้อยจุดแล้ววันนี้เนี่ยยังเป็นการทดลองระบบอยู่นะครับเราใช้ชื่อว่า เอ็ม จี Super Charge นะปีหน้าเราจะมีจุดชาร์จเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกห้าร้อยจุดก็เรียกได้ว่ารถยนต์ อี วี ของ เอ็ม จี เนี่ยจะสามารถใช้งานในทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยได้โดยไม่มีข้อจำกัดสำหรับรถ เอ็ม จี อี พี นะครับเรามีแล้วว่าเราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีให้หนึ่งปีเรามี Home Charger พร้อมค่าติดตั้งฟรีให้ที่บ้านสำหรับรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับของ เอ็ม จี เราก็มีเอ่อเรียกว่าแคมเปญเกี่ยวเรื่องดอกเบี้ย รวมถึงเรื่องของอัตราผ่อนระยะนานขึ้นนะครับ ก็เรามีให้อยู่แล้วนะครับก็อยากให้ลูกค้ามามาชมแล้วก็มาทดลองขับก็อยากจะให้นะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสนะครับเรียกว่ามาชมบูธรถยนต์ เอ็ม จี ของเรานะครับมาดูเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ อี วี นะครับคือตัว New เอ็ม จี อี พี หรือตัว แซด เอส อี วี ของเราแล้วก็รถพลังงานทางเลือกใหม่อย่างเช่น เอช เอส พี เอช อี วี ของเราแล้วก็รถยนต์รุ่นอื่นๆของเราด้วยนะครับอยากเชิญชวนให้มามาชมแล้วก็มาทดลองขับมาสัมผัสแบรนด์ เอ็ม จี ของเรานะครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ